โอเคครับตอนนี้เราก็จะสร้างเรือกันนะครับ
น้อง น้อง
เอ้ยทุกคนดูเรือตอนนั้นสิครับมันเขาเป็นอะไรนะครับน่ะ น้องๆเห็นไหมพี่มิ้วเห็นไหมครับพี่มิ้ว
เฮ้ย
พี่มิ้วครับดูเรือนั่นสิครับเขาเพิ่งออกมาเองนะครับ ใครเข้ามาไม่เข้า
สั่ง สั่งเรือ Y2K กัน
Y2K เหรอครับ ดูคุณไม่คิดช่วยพี่หม่อนสร้างเรือหน่อยเหรอครับ
อ๋อผมกำลังสร้างอยู่ครับมองข้ามไปก่อน
ฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่สร้างเรือเสร็จเลยนะครับ
อุ๊ย
ต้องรอด้วยพี่เจขอโทษนะครับพี่หม่อน น้องๆครับตอนนี้เรากำลังออกเรือแล้วนะครับ
เรือพิเศษซากขยะ
โอเคโอเค ไป ตอนนี้นะครับเรากำลังขับเรือถอยหลัง
เรือขยะไอ้เหี้ย โคตรขยะเลยสัส
ขยะท้องทะเล
เฮ้ยเห็นคนขออนุญาตดึงเอา
เอ้าเจอย่าไปดึงมัน
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
เดี๋ยวเอาไปด้วยเอาไปด้วย
อือ
ตาย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมันไม่ตายว่ะ แป๊บนึงนะครับทุกคนรอก่อน
เอ้า
ไอ้เหี้ยเศษขยะอวกาศไอ้เหี้ย
เอ้ยกูตายก่อนเพื่อนแน่เลยกูนั่งโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเลย
ไอ้กูปล่อยแม่งไงงั้น
อ๋อโอ้จะรอดไหมเนี่ย
ไงไปได้โอ้
โอเคเหมือนความรู้สึกว่าคุณจะตาย
เอ้า
อ๋อ
เรือไปเที่ยแล้ว
ของจริงของจริง
เอาละครับตอนนี้เราก็ผ่านด่านแรกไปได้อย่างสบายใจนะครับ
อ้าวบาเรียสองอันแรกแตกกันละ
โอเคสุด
อ้าวหมดแล้วหมดแล้ว
นะ
โอเค
มันจบแล้ว
ไม่จบครับดูคนขับนะครับ เป็นไงดูพี่หม่อนนะครับน้องๆพี่หม่อนขับเรือเก่งมากเลยนะครับดูหน้าของน้องมิวเถอะครับว้าวตื่นเต้นจังเลย <laughs> แล้วใครมันดึงวะ ใครมันดึง มันจะเราตายกันหมด
ไอ้บิวตายนะเนี่ยเพื่อนเอ้ยโอ้ปลดดิ
ปล
ปลด
ด
<laughs>
ไอ้มึงเจอนี่มึงตายนะเว้ย
มันหล่นใส่หัวกระบาลเนี่ยหัวกระบาลแตก น้องสาวทำยางมอเตอร์ไซค์กูแตกเอามาเลย20 บาท
ไอ้เหี้ยนี่เรือหรือเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยแล้วไอ้ตัวโน้นมันยังตามมาอยู่
ขยะท้องทะเล
เฮ้ยโอ้โหด้านหน้าเหี้ยอะไรวะน่ะ
ตอนนี้เราจะเข้าด่านที่5นะครับน้องๆวัดโอ้โห เฮ้ยมันเศษขยะมันดูเศษขยะข้างหน้าดิ
ไอ้ต อนแรกกูเห็นเป็นเป็ดไอ้เหี้ย
เศษขยะข้างหน้าเรา
โอ้ยิงเลยนักหนา
ดิฟดิฟดิฟโชว์
เฮ้ยนี่กูก่อเศษขยะได้กูก่อเศษขยะได้
อย่าเกาะ
มันพังแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมันทางมาแล้ว ดิเยสเยสเราดิจิตอล เออนั่นสิตามเศษขยะนั้นไป มันกำลังแหวกทางเราอยู่ วิวตอนนี้มึงคิดว่ามึงกับกูใครจะตายก่อนวะ
นั่นดิ
เอ้ยเอ้ยหัวหายหัวกูหาย กูหัวโล้นแล้ว
บินโรถเอากระโดดเหมือนกัน
เฮ้ย คลิปชิบหายแล้ว กูจะบอกเฮียชิบหายแล้ว
โอเค หัวเป็นทอสเอามันเป็นระเบิดสีแดงอะ
เจดูหัวค่ะดิ
หัวเป็นทอสไง
ไอ้กูจะบอกเฮียชิบหายแล้ว
ว่า
ที่บังคับของเราหายไปแล้ว
โอเคเพื่อน
โอ้ สามหัวโลนเลยเฮีย
หัวล้นตรงมงเล
สำรวจ
ไม่ใช่สามทหารเสือไงแต่เป็นสามหัวโลนไง
ย
ไอ้เจตก
กูเห็นไอ้เจ๊กระเด็นนี่
อ้าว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 
แล้วหน้าต่อตา
สนุก <laughs> สนุกอะ เดี๋ยวไม่ต้องเล่นอะไรแล้วเว้ยทำแบบนี้แหละ
สาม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 ชาดิ
โอเคเดี๋ยวละอันนี้เรือของเราเว้ย
หินอ่อนใครวะไอ้มิวบอกหินอ่อนมึงอีเวน
<laughs> ไอ้มิวเปิดประตูก่อนกูจะเข้ามาในห้องกู
แป๊บนึง
ไอ้มิวบอกหินอ่อนมึงอยู่ในห้องกูกูเดินไม่ได้ กูออกไม่ได้
<laughs> โอเคกูเข้าแล้วไอ้มิวปิดเลยมิวปิดเลยไอ้ไม่ต้องไม่เออนั่นแหละ
ไอ้มิวไอ้ ไปเอาบล็อกหินอ่อนมึงออก
ไหนวะ
ไหนว่าบล็อกหินอ่อนกูมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออนั่นแหละโอเคกดเลยเพื่อน
เดี๋ยวนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้มิวนั่งก่อนไอ้มิวนั่งเออแค
ขอแคบก่อน ขอแคบก่อนขอแคบ
ปมันคือศิลปะอ๋อ
ทำไมชิ้นส่วนค่อยๆหลุดวะ
โบเคนเนี่ย
โอ้เคนจัดอะ
เยี่ยมดูโหแงเรือแบบยอด
โอ้โหขนาดติดไอพ่นมึงยังไม่ไปเลย
เออ
เฮ้ยโอ้ไปแล้ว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  อ๋อ
เอ้ยอย่านะไปสร้างมาตั้งนานนี้อ่ะ
แมปไม่โหลดแมปไม่โหลด
ใครเปิดลูกโป่งใครเปิดลูกโป่ง
เอาแบบไม่โหลดเอา
แมปไม่โหลดเหมือนกัน
แบบกูก็ไปโหลดที่แมปพังมาได้สัส
เป็นเพราะเราสร้างเยอะหรือเปล่าวะ
ดี
ไอ้เหี้ยอย่านะ
frame rate สูง frame rate สูง
อย่างนี้ก็ผ่านง่ายๆแบบไม่โหลดแบบโหลดไม่ทันนี่ เออเดี๋ยวข้างหน้าโหลดทันละ
โอเคนั่นนี้โหลดกัน โอ้ยไอ้เหี้ยแมปนั่นนะมันซ้ำไงแมปนี้เว้ย
เออแมปเดียวกัน แล้วทำไมข้างหลังต้องโดนก่อนเดี๋ยวไอ้บิวแม่งนั่งชิวเลย
เปิดบาเรียป่ะ
เดี๋ยวค่อยเปิดได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังนี่
ค่อยเปิดเนาะ
ค่อยเปิดตอนที่มันแบบหนัก
ค่อยเปิดตอนที่มันมีอะไรยิงออกมา
ไอ้บิวไอ้บิวตัวกูอยู่ข้างนอกไอ้บิว ไอ้บิวไอ้เหี้ยตัวกูอยู่ข้างนอก
มึงไม่นั่งไว้ล่ะ
ไอ้ตัวกูอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้บิว
มึงไม่นั่งไว้ล่ะ
ด้วย
ๆโคตรกลาง
มันดูเพื่อนได้ป่ะมันดูเพื่อนได้ป่ะ
ไม่ได้
มันดูไม่ได้
มาดูเดี๋ยวข้าแชร์จอให้ดู
ไอ้วิวแชร์ เออแชร์จอยแชร์จอย
เอ้ยกูไม่ได้ลุกเลย
กูจะลุกทำไมอ่ะ
โอ้จะไหวไหมเนี่ยรถอีแตน
เฮ้ยโหมึงดูถูกว่ากูจังไว้สัตว์กูผ่านมา
ไอ้เหี้ยยางหายไปสองแล้ว
กูแม่งผ่านทุกด่านเลยแล้วเพื่อน เฮ้ย เหี้ย กูมีดาวกระจายเลยเหรอ โอ้หลบหลีกหลบหลีกแทรกซึมหลบหลีกแทรกซึม
หลบหลีกแทรกซึม
โอ้
โอ
ไอ้เหี้ยเด็กเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ย
หลบหลีกแทรกซึม หลบหลีกน้องหลบหลีก แล้วก็ไปแบบนี้ไง
เฮ้ยได้อยู่ล้อหน้ามันแข็งเลยข้างหน้ามันนี่อยู่ มีการชนหน้าอยู่
เออเวียนชนเวียนชน
โอ้การชนจะการระเบิดไหม
กันดิ
อ๋อ
เอากันชนกันชนเปลี่ยนสีแล้วไอ้เชี่ยนี่
การชนเป็นสีมิวเห็นไหม
สีแดงแล้ว
มิวอยากให้มึงรับประสบการณ์เปิดประตู
อย่าอย่าอย่า
รับลมหนาวเว้ยรับลมหนาว เปิดน้ำเยี่ยแล้วปิด
ถือว่ามึงขับไปภูกระดึงแล้วกันไอ้สัตว์
ดูไปดิ
เปิดน้ำเยี่ยปิดเอาเยี่ยกูจะตาย ดีเปิดเพลง ได้
อ๋อไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่
เอาเอาไอ้จิ๊ด
เอาประตู
ต้องไปฝั่งนู้นต้องไปฝั่งนู้นไปฝั่งนี้
ปิด ก็ปิดประตูก็ปิดประตูก็ปิดประตูแล้ว ไอ้มิว เจอ ประตูไอ้มิวหายไปแล้ว ไอ้มิวทำอะไรมึงเนี่ย
รับลมหนาวรับลมหนาว
มันไม่หนาวมันร้อน
เทคนิคไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยคนขับกู จะถึงนี่จะถึงดูวะ ประตูประตู
เทคนิคไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยได้มีร่องแล้วมีร่องแล้ว ไอ้มิวเขาไม่จบกับประตูจริงไอ้
นี่นี่ skill skill
ไอ้มิวเขาไม่จบกับประตูกูจริงไอ้สัส
skill
เปิดเป็นเพื่อนกันเปิดเป็นเพื่อนกัน
มิวปีด โอ้ย ไอ้มิวมึงตายเนี่ยแต่มึงตาย โอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มีไม่ยากไม่ยาก
เย็นเย็น เดี๋ยวรอจังหวะเรากูจะปิดประตูสัส
ไปเลย
ปิดประตูแล้ว เย็นไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะ
เป็นไงไอ้เหี้ยมึงดูถูกอีแตนกูยัง
ปิดประตู เป็นเหี้ยประตูเนี่ย
ทานฟอร์มีแต่น บอกแล้วว่าถึงไอ้เหี้ย
อ๋อทับหัว ใครมีเรือที่ดีอยู่ดีไหม